นี่คือรองเท้าไนกี้เฮ้ยสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนมาพบกับตอนใหม่ของเราแล้วนะครับวันนี้ครับเรามีเกมท้าแข่งมันๆกันมาเล่นกันอีกแล้วครับถ้าจะแข่งอย่างเดียวมันก็ธรรมดาไปครับซึ่งวันนี้เรามีของสนับสนุนมาจากนี่ครับ Nike ครับ Nike ได้ส่งรองเท้ารุ่นหนึ่งมาให้ผมครับแต่ผมยังไม่บอกครับว่ารุ่นอะไรครับเดี๋ยวค่อยไปเปิดดูในกล่องกันตอนท้ายนะครับวันนี้ก็คือเกมของเราเนี่ยก็จะไม่ซับซ้อนครับก็คือเราจะท้าแข่งกันเตะฟรีคิกครับก่อนที่จะไปดูอ่ะแนะนำตัวกันก่อนครับใช่ครับ
ชื่อเลิมครับ แฮปปี้ครับ ป๊อปปี้ครับ ชื่อไปครับ
อันนี้เป็นประตูนะครับ
ชื่อแทนครับ
4คนครับที่มาท้าแข่งกันวันนี้ครับโอเคแล้วเล่นรู้จักน้องๆทั้ง 4-5 คนนี้ไปแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าใครจะชนะในเกมนี้และได้รองเท้ารุ่นนี้ที่เราจะเปิดดูในตอนท้ายคลิปนะครับไปดูกันว่าใครจะได้ของครับไปดูกันเลย
Yeah, I got the juice, yeah, I got the juice. Whip game cool.
กติกาก็คือเดี๋ยวเราจะเตะกันฟรีคิกกัน3มุมก็คือเริ่มมุมจากมุมนี้ก่อนแล้วก็มุมกลางแล้วก็มุมขวานะครับซึ่งเราจะมีประตูที่เห็นข้างหลังครับอยู่1คนนะครับคอยรับประตูไม่มีกำแพงนะครับก็คือเตะได้เฉพาะลูกนิ่งนะครับไม่มีการแตะบอลแล้วก็เข้าไปยิงนะครับเราจะวางลูกบอลนิ่งๆแล้วก็เตะเป็นฟรีคิกให้เข้าโกลโดยไม่มีกำแพงนะครับเตะคนละ3ลูก3มุมใครได้มากที่สุดก็คนนั้นก็ชนะไปแล้วถ้าเสมอกันเดี๋ยวเรามีอีกเกมหนึ่งให้มาท้าแข่งกันนะครับโอเคไปดูกันเลยโอเคคนแรกก็คือเหลิมนะครับ ไป โอเคเหลิมก็ได้ไป1ลูกนะครับคนแรกไป 0ไป เดี๋ยวเราไปดู position ต่อไปคือตรงกลาง ตอนนี้เหลือมีสกอร์1ลูกครับ เท่าสองเท่า คนสุดท้ายถ้ายิงจุดสุดท้ายได้3ลูกรวดก็ได้เหมือนกันนะถ้า3คนแรกยิงได้อีกลูกหนึ่งก็คนสุดท้ายก็หมดสิทธิ์แล้วเดี๋ยวไปดูจุดสุดท้ายกันว่าใครจะได้ไปจุดสุดท้ายแล้วตอนนี้เหลือมีอยู่
สอง
2ลูกก็ถ้ายิงนำก็จะกดดันเพื่อนๆอีกโดยเฉพาะคนสุดท้ายถ้าคนสุดท้ายถ้าเหลิมยิงเข้าคนสุดท้ายก็หมดสิทธิ์ในเกมนี้เลยครับโอเคไปลุ้นกัน
น่ะว่าละลูกแรกเป็นอีกละ
โอ้ มันถ้าไม่เข้าก็
ไม่เข้าก็ เสียเปรียบอยู่
ไม่เข้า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 เดี๋ยวคนดูถ้าคนต่อไปยิงเข้าก็กดดันคนต่อไปแล้วก็คนสุดท้ายก็จะอดได้แล้ว คนต่อไปมีสิทธิ์จะได้สูงมากคนนี้จะเป็นคนตัดสินเกมเกือบทั้งเกมก็คือถ้าคนนี้ยิงเข้าได้ลูกหนึ่งก็คือชนะไปเลยนะครับ แต่ถ้ายิงไม่เข้าทั้ง3ลูกเหมือนคน2คนที่แล้วก็ไปลุ้นกันต่อกับคนที่3ครับโอเคเดี๋ยว สองเท่าสองเท่ากันอยู่สองเท่ากันอยู่เดี๋ยวดูคนสุดท้ายคนสุดท้ายจะยิงเข้าได้3ลูกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูกันคนนี้คือวัดกันที่ลูกแรกก็คือถ้าลูกแรกยิงเข้าก็ยังมีลุ้นต่อแต่ถ้าลูกแรกลูกนี้ยิงไม่เข้าก็คือเกมรอบแรกก็จะจบไปนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน โอเคจบกันไปแล้วเกมรอบแรกนะครับก็คือมีคนผ่านเข้ารอบ3คนครับก็คือเหลิมได้2คะแนนแฮปปี้ได้2คะแนนแล้วก็แทนได้2คะแนนนะครับคนสุดท้ายก็คือลูกแรกยิงไม่เข้าก็ตกรอบครับรอบสุดท้ายเราจะไม่มีโกลแล้วครับแต่เราจะให้ยิงชนคานครับยิงชนคานก็คือการยิงชนคานเราจะยิงชนคานแบบ sudden death ก็คือวันคนละลูกก็คือง่ายๆก็คือใครยิงชนคานโดนคนแรกในเกมนั้นก็คือคนนั้นก็ได้รองเท้าแต่ถ้ารอบนั้นยิงไม่โดนกันหมดก็เริ่มใหม่เป็นรอบต่อๆไปครับเดี๋ยวไปดูกันว่า3คนนี้ใครจะเป็นคนได้รองเท้าไนกี้ครับไปดูกันเลยเดี๋ยวเพื่อไม่เกิดการกดดันใครก่อนนะครับเราจะให้ไปฉุบกันว่าใครจะเป็นคนเริ่มคนแรกนะครับ
หนึ่งสองสาม ที่หนึ่งเว้ย
ใครคนแรกชนะคือคนแรกอ่ะ คนแรกครับ เฮ้ยไม่โดนครับ ไปเก็บบอลนะครับ ยังครับยังครับมาครับ มาครับ รอบแรกคนสุดท้ายครับโดนก็เอาไปเลยนะครับ2 1 ยัง รองเท้ายังอยู่ครับยังอยู่ครับ เริ่ม หมดแล้วครับ หมดรอบครับ
ก็เตะเบาๆเองนะ
โอ้ย เริ่ม ยัง
กดดันด้วย
นะครับ
ต่อลูก
คนสุดท้ายได้ไหมครับนี่ครับโอ้ ไม่น่าเชื่อครับ น้อง
เอ้ย
ชื่อแฮปปี้ครับ
ครับ
ได้รองเท้าไนกี้ครับเดี๋ยวเรามา
ยอดครับยอด
เปิดกล่องดูกันว่ารองเท้าที่น้องแฮปปี้ได้ครับเป็นรุ่นอะไรครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่านี่คือผู้ชนะในเกมนี้ครับที่ได้รองเท้าที่สนับสนุนมาจากไนกี้ครับเดี๋ยวให้น้องเขาเปิดดูว่ารองเท้ารุ่นนี้ครับเป็นรุ่นอะไรครับ
นี่นะครับนี่นะครับ
นี่ครับนี่คือ Nike Phantom Vision ครับเป็น Vision รุ่น1นะครับยังไม่ใช่รุ่น2ครับอันนี้มาจากแพ็ค Victory Pack นะครับซึ่งเป็นสีเทาๆสวยงามมากเลยจากฟุตบอลโลกหญิงครับก็ดีใจกับน้องด้วยครับโอเคเดี๋ยวให้น้องพูดความรู้สึกก่อนว่าเป็นไงดีใจไหมที่ได้รองเท้าแล้วก็ดีใจไหมที่มาถ่ายคลิปกับช่องเรา sidekickerz ครับอ่ะ
ดีใจครับ
ครับ
ดีใจที่ได้มาถ่ายคลิปกับ พี่ๆ เป็นคลิปแรกของผมครับ
แล้วรองเท้าถูกใจไหมครับ
ถูกใจมากครับผมครับ
ครับโอเคครับก็มาเจอคลิปมันๆสนุกๆอย่างนี้กับเราเองนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องเรา sidekickerz แล้วเจอกันใหม่ตอนต่อไปสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
เย้